สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ สองผู้เฒ่าพากิน Channel พี่น้องมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมากินข้าวกินน้ำนำกันอีกคือเก่า เมนูมื้อนี้มีหยังแหน่แม่บ้าน
ป่นอีปูจ้ะพี่น้อง หมกปลาซิวน้อยค่ะ หมูทอดจ้ะ แตงโม ผัก
ผักแกล้ม
มาเด้อจ้ะ กินข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง ติ๊บหนึ่งเลยค่ะ
จกข้าวเหนียวนำกันพี่น้อง
นึ่งเผื่อพี่เผื่อน้องอยู่ด้วยจ้ะ เต็มกระติบเลยมื้อนี้
จ้ำป่นอีปูเขาไหลมาเมื่อเช้าพี่น้อง
คุยโลดอย่าจ้ำ มันสิบ่เบิด
ครับ แกล้มผัก
ยอดฟักทองเพิ่นพี่น้อง แซ่บ
กลมๆ ครับ
แซ่บ
เฮ็ดหยังเข้าบ่ได้
หมกปลาพี่น้อง ปลาเข็งหน่อย ปลาซิวหน่อย รวมๆ พี่น้อง
ผมดำๆ พี่น้องครับ
น้ำรวดในรวดหนึ่ง
อึ่งฮ้องแซวพี่น้อง มึงผู้จับ
มาเลย พาไปจับอึ่งกินข้าวแล้ว อ้าว อึ่งทั้งกบเนี่ย คุย คุย ไม่จำ แซ่บเด้อ ป่นอีปู
ผักขมดำ
ยอดบักอึหวานหวานพี่น้อง เนี่ยยอดงาม
ปลาน้อยพอได้หมกอยู่พี่น้อง
กรอบไป
เข้ากันครับ
ส่ำนี้ก็เด็ดแล้วเนาะพี่น้องบ้านเฮา อาหาร อุ้ย
หัวทอดเนาะ
ม่วนเนาะม่วน ปูมันๆ พี่น้อง
ฝนตกหมดมื้อหมดคืนเลยพี่น้อง ปูขึ้น
หมกใส่บักพริกอ่อนแซ่บๆ พี่น้อง ยำใส่กันเลย
แจ่วปีเนาะ
ครับ
ครับ ว้า
บ่ได้กินโดนพี่น้อง ป่นแซ่บ
ป่นปู มันครับ
มืดมันเก็บบักบวบบ่ทันพี่น้อง ฝนมันตกน้ำ เว้ย ติดคอ
บัง ใบกล้วยสุกน้อง ใบกล้วยเบียร์หมด
หอมแต่กล้วยเพิ่น
อร่อยเนาะ
กินข้าวบ่ายกล้วย
เข้ากันมันยังเนาะ
ตำแจ่วอะ
แจ่วก็หอมมันปู สุดยอด
อยากว่าสิลาบเลยอยากป่นเปลือก
แซ่บหลาย
นี่หมูแบบมัก
สุดยอดเลย
ปลาหมูก็ค่ำกันเนี่ย
แล้วน้องกล้วย
แซ่บเนาะ กินกับข้าว
เข้ากันมันยังพี่น้อง เผ็ด ปูผ้าแล้ว กล้วยตัดแล้ว เอาไปตำฮะ
ก็สิตำผลไม้ บรรยากาศบ่ให้พี่น้อง คุยเขาแค่
ผักลองนะแจ่ว
ใส่หมกปลาก็มีบักพริกอ่อนกับปูปลาเท่าแล้วพี่น้อง สองไม้สองมือเลยมึง
โอ้ แซ่บดีเนาะ
บ่ได้กินป่นปูโดน
อื้อหือ อยู่หรือไม่น้องนะ หอมเนาะ
คำใหญ่ๆ อิ่มครับ
ร้อยแซ่บครับ
เขาเหลือเต็มติ๊บคือเก่า
โดนๆ กินเทื่อนึงเนาะ ป่นอีปู มันขนาด ฝนตกแฮงขึ้นพี่น้อง มันเก็บเอา เก็บเอา ปลาเก็บ ครับผมก็ขอขอบคุณเนาะ เอฟซีทุกผู้ทุกคนเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งบ้านนอกบ้านนา บ้านไกลบ้านใกล้เนาะ ต่างประเทศเมืองนอกเมืองนา กับไทบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ทุกผู้ทุกคน มาอิ่มๆ แซ่บๆ นำกันคือเก่า ก็ขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สองผู้เฒ่าพากิน Channel นำเด้อครับพี่น้อง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่เนาะ สำหรับสองผู้เฒ่าก็บ่มีหยังให้เนาะ ก็ขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ครับ ก็ขอปิดคลิปไปส่ำนี้ครับ พบกัน EP หน้าครับผมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า